โอ้โหเต้นจังเลยฮะ นนดูมันเต้นนน สวัสดีครับผมวุฒิไมเลิฟเป็นจันนะผมวันนี้มาอยู่ที่นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว กะลาห้อยขานะครับผมด่านช้างนะครับผมอันนี้ก็อยู่ระหว่างอำเภอบ้านไร่กับด่านช้างนะครับผม ห่างจากอำเภอบ้านไร่ประมาณยี่สิบกิโลแล้วก็อยู่ก่อนถึงด่านช้างประมาณสิบกิโลนะครับผมนี่มีร้านกาแฟให้กินด้วยนะครับผม แล้วก็เอาอาหารให้ช้าง มีทั้งหมดสี่เชือกด้วยกันนะครับผมเจ้าช้างน้อยนะครับ นี่มีบริการ ขึ้นขี่หลังช้างด้วยนะครับผมคนละกี่บาทก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับว่ากี่บาท ไอ้เจ้าช้างใหญ่จังเลย นะครับผมช้างน้อย ว้าว เจ้าร้อนแดดไหม ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ นี่ ดูลูกสาวกับแม่ผมขึ้นไปนู่นแล้วรีบจังเลยไม่รอกันเลย นี่ครับผมดูบรรยากาศข้างล่างครับผมนี่อันนี้ก็อยู่บริเวณเนินเขานะครับหนูสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างเลยครับสวยงามครับ นี่ นี่ครับนี่เขาให้เอากล้วยให้มันนะครับ ดูครับ นี่ ว้าว เดี๋ยวดูว่าว่าด้านในมีอะไรให้กินบ้างนะครับผมมีทั้งอาหารคนแล้วก็อาหารช้างนะครับ มีทั้งหมดสี่เชือกด้วยกันนะเจ้าช้างน้อย ไม่น้อยสิใหญ่ ใหญ่แล้วมีตัวน้อยตัวนึงครับผม เดี๋ยวเขาห้อยขาครับผม กินก๋วยเตี๋ยว กะลาห้อยขาแอดด่านช้างนะครับผมนี่เดี๋ยวเขาห้อยขากันนู่นนะครับ กับบรรยากาศ นี่ตอนนี้หางช้างก็แกว่งไปแกว่งมา นะครับผม ก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขาด่านช้างนะครับ นุ่นลูกมันอยู่ไหนเอ่ย นุ่นลูกมัน นุ่นนุ่นลูกมัน โอ้ ลูกมันตัวใหญ่ครับผม แหม มีทั้งหมดสี่เชือกด้วยกันเอาเจ้าช้าง เดี๋ยวสองตัวนี้สามารถขี่ได้ คิดค่าบริการกี่บาทไม่รู้นู่นลูกสาวอยู่ข้างบนนู่นกับแม่ นี่เจ้าช้างน้อยอยู่นี่ นู่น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  นู่นครับเขาห้อยขากันอยู่นู่น ห้อยขากันหลายคนเลยครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปหาอะไรให้ช้างกินดีกว่า แล้วเราก็ไปหาอะไรกินกันด้วยไปครับ เจ้ากินกันเยอะๆนะเจ้าช้างจะได้โตไวๆ ครับตอนนี้เขาก็ เอาเอา เอามันเอ๊ะอะไรอะ มันแก้วนะครับผมเออมันแก้ว มันแก้วให้เจ้าช้าง แม่ป้อนเข้าปากมันไปแล้ว เจ้าตัวนี้หิวไหมเจ้าตัวนี้หิวไหม นู่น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 มันเอางวงไปรอคนเลยครับ พื้นที่ประจำ นั่นมันเอางวงไปพาดรอแล้วครับ มันเอางวงไปพาดรอคนให้มัน เฮ้ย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  นั่นเด็กน้อยกลัวครับผม อ้าม โหกินทั้งวันแล้วครับผม เอาเอาเอายังไม่ใส่ปาก เอาใส่ปากเอิ่มนั่นกินไปแล้ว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  เปลี่ยนเปลี่ยนตัวกิน นั่นนั่นไอตัวใหญ่รอกินแล้วครับ นี่ครับผม ไอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้สี่งวงนะครับมันมารอสี่งวงแล้ว ไอ้โอ้ยโอ้โหไอตัวเล็ก เจ้าตัวเล็ก
ถ่ายรูปนะ เอาสามถุง
นี่ คุณแม่กับลูกสาว ซื้อมันให้ช้างแล้วเอ้ยซื้อมันแก้วให้ช้างครับ
นี่มันชอบกินลูก
ถุงละกี่บาทนะแม่
ตัวใหญ่มันกินยากมั้ง
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
สามถุงครับสามถุงห้าสิบ เออลืมเลย เอาไปเลยครับลดพิเศษวันพ่อนะครับ โอ้ย
อนุวางให้มันเลย เอาวางให้มันเลย <laughs> มันไม่ถึงนะลูกมันไม่ถึง เดินไปใกล้ๆดิเดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆกลัว กลัวเหรอ นี่นี่ดูพ่อดูพ่อไปพ่อ เจ้าเจ้า เอาเจ้าตัวน้อยเจ้าตัวน้อย ให้ตัวน้อยให้ตัวน้อยให้ตัวน้อยเอาเจ้าตัวน้อยหล่นมาแล้ว หนุนเจ้าตัวน้อยไปนู่นแล้ว เจ้าตัวน้อยเก็บไม่ได้หล่นมาแล้ว
เดี๋ยว
นนไม่ถึงไม่ถึงนั่นน่ะใบพูไปเคลียร์ให้มันติ
เทก่อนเดี๋ยวเทก่อนลูกมันจะได้ไม่โยกยะ ไปเต้นัว
แม่ไปเคลียร์ให้มันดินะ
เจ้าวันนี้นะ
ไอ้
อ้าว เอาลูกสาวมา
เหล้าเบียร์ต้องผม อ้าวเอาไปหมดแล้ว
ได้คู่แล้วครับ
โอ้ไปทีเดียวหมดเลย
ฟาดเรียบ ไอ้ดัมมี่ฟาดเรียบ
ไปใกล้มันตีไปพู
จับพี่พี่พี่ จับพี่เออเออจับพี่พี่พี่
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
จับเลยเออ
เอาไปพูให้ตัวนี้ลูก อ้าว กิน
นี่ตัวน้อยรอนี่ตัวน้อยรอนี่
นี่บ้างคนนี้บ้าง เออโยนเลย ยัดใส่รูจมูกหมดเลยไม่กัดหรอก
ให้ตัวโน้น
ให้เธอกลัวไว้ให้ลูกช้าง
กลัวก็กลัวเอาไม่ให้ก็ไม่ให้อ่ะ
ลูกช้างด้วย
อ้า
เข้าไปใกล้ๆเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับ
ว ไหนไหมเขายังไม่กลัวเลยน่ะอันนี้
จับดูได้งวงช้าง
ตัวนี้อ่ะ
ช้างเหม็น ไม่เหม็นไม่เหม็น ไม่เหม็นอ่ะ ไม่เหม็นไม่เหม็นถ้ามันหายใจออกมามันจะเหม็น งวงช้างไม่เหม็นหรอก
เออหนุนโผล่มาแล้วนั่นนั่น
มันเป็นไงล่ะหน้าหัวปวดหัว น่ากลัวไม่ต้องกลัวหรอกลูก น่าไอ้ดำนี้มันจะตายไปเถอะถ้าเขาไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่มี
ไหนเอาตัวไหนตัวไหน
มันไม่ใช่ปากไม่กัดหรอก มันไม่กัดมันไม่กัด มันไม่มีฟันฟันอยู่ในปาก
<laughs>
อันนี้ก็เรียกว่าจมูกมัน
จมูกมันนะลูก
อ่า
อันนี้ให้ตัวเล็กมาหนูยังไม่ให้ตัวเล็กเลย นี่ตัวเล็ก ดูว่ามานั่งนี่ก็ได้เออไปนั่งนู่นก็ได้
นั่นน่ะตรงขาแม่น่ะน่ะมันโผล่งวงมาน่ะขาแม่น่ะ
จับเลยครับจับได้กอดได้นะครับ
แม่ขาแม่น่ะ ขาข้างขวาแม่จะโดนมันแล้วน่ะ ตัวเล็กไม่วางไม่ถึง
ตัวเล็กไปถึงอ่ะ จะให้ตัวเล็กตัวเล็กไม่มาแล้ว หมดแล้ว
ตังทอนด้วยครับ
เอาไม่ถึงไม่ถึง บริเวณตลาดนะครับผม หาอะไรกินกันดีกว่า ครับผม กินน้ำเฉาก๊วยกับน้ำชาเขียวนะครับ มากินห้อยขากัน นี่ครับผมบริเวณ จุดเช็คอินนะครับผมนี่ เดี๋ยวมองเห็นวิวข้างล่างด้วย ตรงข้างฝั่งนู้นก็เป็นช้างนะครับ ให้อาหารช้าง
มีโชว์ปาลูกโป่งด้วยนะครับเล่นโยคะ
ไปครับ
นะครับพรุ่งนี้ครับ
นี่
สิบโมงเช้านะครับสิบโมงตรงนะครับ
อ้าว นี่ครับผม
ลูกโป่งพรุ่งนี้สิบโมงเช้าก็จะมีการแสดง
อ้าวลูกสาว กินน้ำอะไรอ้าวแม่แม่วางไว้จับวาง เดี๋ยวจุดชม ช้างแล้วก็ตรงนู้นวิวนะครับผมตรงนู้น เป็นวิวสวยงาม
เขาขึ้นแล้วเขาขึ้นช้างแล้ววด
คนเยอะมาก นี่ ช้างไปแล้ว นี่ลูกสาวน้องนั่งห้อยขาแล้วครับสโลแกนที่นี่ครับ กินก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขาด่านช้างนะผม แต่นั่งกิน น้ำเฉาก๊วยโบราณครับผมกับน้ำชาเขียวใส่เฉาก๊วยนี่ วันนี้มากับคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับผม นั่งห้อยขากันสักหน่อยเอ่ะ อันไหนๆก็มาแล้วก็บอกให้ห้อยขา เอ้ยนั่งห้อยขาได้แล้ว
เอามาใกล้ๆก่อนช้างอ่ะเออเอา
ครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนแล้วครับก่อนเพลงมันจะดังกว่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมพามา ห้อยขาครับผมกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ด่านช้างนะผมแล้วก็ให้อาหาร ช้างนะผม ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย